นี่ดึงขึ้นมาลอยลอยไว้มีอย่างเตี้ย โอ้ย จักที่ไป เอ้จักที่เป่าหยังล่ะเตี้ย อันคืออยู่ขุนไข่เนาะอันทาสีค่อยเฮามางวดก่อนเนาะพอเนาะ เอ้า
มีบ่เอ้า
มีอยู่
คือติดติดติดอยู่ ใช่ล่ะ
มีอยู่อันนี้
โอ้ติดตัวหนึ่งอยู่
อันนี้
โอ้ สองอยู่พี่น้องสองอยู่เอา ปลาขาวนะครับ
บาทละสองตัวสามตัวนี่ละ
บาทละสองบาทละสามเนี่ยแหละเนาะอ่ะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง ช่อง YouTube เนี่ยนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหนะครับ ทางพี่ล่ะครับทางบ้าน ดงสวรรค์เนาะ บ้านดงสวรรค์ทาง อำเภอหนองกุงศรีจังหวัด กาฬสินธุ์นะพี่น้อง หม่องห้วยมูลนะครับหม่องนี้พิกัดหม่องนี้ก็เป็นห้วยมูลนะครับ ทางทีมงานก็เคยมาไทย ถ้ำอยู่นะครับปีที่แล้วนะครับช่วงน้ำแดง นะปีนี้ก็มาคือเก่าละพี่น้อง ก็มีพอเพิ่นวานอยู่ 2-3 คนตอนนี้ ทางพุ่นละมาไกลคือกัน
แต่ว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นนั่นคักเติบอยู่เนี่ยจนทางแปดเนาะ
<laughs> มาทางกุดจับครับ
แต่มาแต่ว่านสิแม่นอยู่
ทีมงานมาแต่ทาง กุดจับพี่น้อง เมื่อวานนี่คนก็สิว่านคักอยู่จนแปลนเบิดแถวนี้ แต่ว่าน้ำก็สิหลายเมื่อวานนี่ครับมื้อนี้น้ำมื้อนี้น้ำลดลงไปแล้วนะพี่น้อง
ว่านน้ำหลายว่านนี่ น้ำมื้อนี้น้ำบวกแล้วนี่น้ำยุบลงแล้วนี่
แต่มาเบิ่งว่ามันสิได้บ่มื้อนี้ เหตุการณ์มันสิเป็นจังได มีวานอยู่3 คน นี่3 คนนะครับ
น้ำไม่ใส่บ่มีเนาะ
ห้อยการน้ำก็น่าสิลดลงไปเกือบ
ว่าเป็นเม็ดแล้วบ่
เมตรพุ่นละเนาะ เบิ่งจากส่งเมื่อวานนะครับเพิ่นคือสิมาหากินหลายอยู่เมื่อวานนี่
มาว่านมาหลาย
ครับ
เรื่องส่ง
เอามาลุ้นกันครับ มาเบิ่งรูปแบบการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้องว่านแหเวลาน้ำขึ้นน้ำไหล นะครับ แต่สิว่าน้ำแดงกับสีแม่นบ่บุ้มพอมันหลาแล้ว <laughs> ปุ่นทางปุ่นก็ถืออยู่ครับ
บ่ลาดอกมันนั่นนี่
ถืออยู่นะครับแต่ว่าก็สิไกลจักน้อยนะพี่น้องเด้อเพราะมื้อนี้ใส่กล้อง GoPro ถ่ายเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่กล้องซูม เอา GoPro ถ่ายเด้ นะครับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมมองใหม่ก่อน
คนหลายๆปลากินหลาย
ว่านตะโดนไปนี่ครับนี่
วันมื้อเช้านี่
ประมาณชั่วโมงนี่บ่ถึงไป
ประมาณนี้ละ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ช่วงเช้าๆนะพี่น้องสายๆนะครับ2 โมงกว่าตอนนี้นะครับ เอาสิได้บ้างมาลุ้นกัน
มีหยังพ่อตัววะ โอ้เปลี่ยนไม่ไล่เลยบาน
นิดอิ่มซิมดิ
ยิ้มชิมเลย
บ่ท่วมเลยเห็นวะ
โอ้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งผลงาน
ขึ้นมายกขึ้นมา
นี่พี่น้อง ผลงานก็บ่ธรรมดาเด้ชั่วโมงเดียวน่าสิได้4 โลได้แล้วครับนี่3-4 โลได้อยู่ครับพี่น้อง ถือว่าได้หลายอยู่ นะครับ ได้หลายอยู่
ละเริ่มที่ห้างละ
อึ๊บ <laughs> น้ำเสียงแล้วที่ถึงได้เศร้าๆแล้วนะครับ จวดครับพี่น้อง
อะไรเก่ามันนั่นเว้ย อยู่ทาสีควายมันบ่ได้ น้ำเลิกปานนี้น้ำเพียงหัวเข่านี่เนาะ
โอ้น้ำว่าไหลอันบ่พอ ว่านง่ายดิว่าน
โอ้ยวานไงล่ะก็เปลี่ยนอีก
ดิ
เป็นห่วยห้อมน้อยๆเนาะ
โอ้
มางวดก่อนโอ้ยบ้านนี่
โอ้ ปุ่นทางปุ่นถืออยู่พี่น้องทางปุ่นถืออยู่
เอาขึ้นมาได้อยู่ขาวอากลากอากลากนะ
ถืออยู่ ทางไกลจักหน้อยล่ะ <laughs> เอามารุ่นสองผืนนี่สองดางนี่จะเป็นยังไง นะครับ ดางนี่เสียวขึ้นก่อน ไปเบิ่งดางนี่ก่อน
จะได้หัวเขาเป็นจะได้ไห้บาดเนี่ย
น่าจะเก่า
ดุดเรานั่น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 ถึงแล้วถึงแล้ว มีเจ็กตัวเท่านั้นละอ้าวถึงอยู่พี่น้องถึงอยู่ เจ็กตัวละ เอาสองสอง
สอง สองอยู่
ถึงสองอยู่พี่น้องนี่ ปลาขาวใสนะครับตัวงามๆอยู่ นี่พี่น้องมาแล้ว อีกสองสามตัวนะพี่น้อง นี่
นี่
เป็นปลาสอยปลาสอย
นี่ปรากฏก็มี
สามโอ้ปลากดก็มี นี่บานี้ที่สามอยู่อ้าว คืออยู่บาทเท่านี้
เป็นพ่อหาบาทนั่งแท้ๆตัว
<laughs> ทางบุญกระถือทางบุญกระถือ ทางนี้กระถือครับ
ว่าหาบาทนี่นั่งแท้ๆเจ้
เฝ้าพ่อหาบาทนั่งเลยล่ะ พักไก่ซะก่อน
ถือบาทสองบาทสามอยู่พี่น้อง
พักไก่แล้วสู้ไหม
ถือว่าโอเคอยู่
พอได้เล่มพอได้เล่ม
อันซ้ำนี่กับว่านไปเรื่อยกับจิไข่เนียอยู่ เคยมาบ่ครับนี่ ปีที่แล้วได้มาบ่พ่อ
บ่หัวก็มาปีนี้ละ
เที่ยวแรกนี่บ่นี่
เดี๋ยวที่สองเนี่ย
อ๋อเที่ยวที่สองปีนี้ เที่ยวก้อนได้หลายบ่
ได้หลาย
ท่านี่แหละที่
เดี๋ยวก่อนน่ะท่านี่แล้ว ท่านี่บ่ถือง่ายไปอีกที่ค่อย ง่ายบานนี้มือรุ่นมาบ่ถือ นี่ไปท่าสีควาย
สีควายก็ถือดีติบัด
โอ้ยไปท่าสีควายมันถือบาทละ โอ้ยคันว่าเพิ่นว่า
นี้บ่บัด
แหสองเส้นนี่ เขาเจ้าวัน2
ไข่เซ่
บาทได้ของร้อยเนาะ
<laughs> โอ้ถือคักจริงเนี่ย
มันขึ้น ถือคักถือแน่เนาะ แต่ว่างวดนี้จังว่าพ่อใหญ่บ่ทันได้พาไปยังมื่น ได้บุเฮาอยู่นั่น มันละนั่นได้
น้ำมันไหลแห้งเด้เพิ่นว่าสีค่อย แต่มันก็น้ำมันลึกคือว่าอะไรเห็นเพิ่น
น้ำบ่เลิก น้ำห้วยจ้อๆนึง
ครับ
อยู่ทาสีค่อยน่ะ
แต่ว่าคนหลาย
ทาโน่นบ้านจักมันโน่นบ้านอย่างหนองสังกันก็ได้นะบ่รู้จักบ้านเขาเจ้าเนาะ
ครับ
บ้านไปบ้านบ้านก้อยบ้านหนองบัว
อืม พ่อใหญ่พุ่นแล้วเราจังรู้จักคัก
อืม
<laughs> เราอยู่พี่น้องเขาก็อยู่กุดจับพุ่นแมันบ่
ครับ
กดถือกด
เนี่ยไปละ ไปเบิ่งพี่น้อง ปรากฏอีกแล้ว
<laughs>
โอ้นี่ ปรากฏ เหลืองตัวใส่งามฟังพุ่นเป็นไงครับ
แขนไม่ได้ละบัดนี้ นี่บ่มีหยัง
มันมีดี <laughs> เอา ถือปรากฏอยู่พี่น้องนี่ตัวหนึ่ง ใส่สวยๆ โอ้พุ่นได้ปลาข้าวตัวหนึ่งเลยพี่น้องพุ่นนะอยู่
อยู่ฟังทั้งคนแล้วปลาข้าว
ฟังทางพุ่นนะครับ ประมาณตัวซีโร่นี่แหละว่าสัน ถือจะเศร้าแล้ว นะครับถือปลาข้าวตัวหนึ่ง
ฮะ
ปล่อยไว้หลาย
เนี่ย
หลังยังไงคืออยู่มาไก่แค่หลังคือยังหุ่น ลูกนาต้นนะโอ้ย บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง ผิดหวังจะบ่ป่าบ่ถึงใช่ปะ โอ้ยเบิกไหลผมมีแนวมาแก่มือห้องอะไร
เนี่ย
ด้านข้าง
มาแต่เด็กคนไว้ล่ะ ก็บ่มีละเอ้า
เอาถือแล้วครับพี่น้อง
สองสามหมดเลย
โอ้ปรากฏด้วย
ปรากฏก็มี
ปรากฏตัวนี้พี่น้องใช่ไหม ปลาขาวโอ้ปรากฏตัวงามไม่ดีนี่ปรากฏเหลือง เอาสามตัวอยู่ บาทสามบาทสาม โอ้กี่ได้ดอกซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเอาลงไปแล้วตัวหนึ่งนั่น ปึ๊บสอง นี่ครับถืออยู่ถือหอดบังหอยผมละไป <laughs> สามสี่ตัวอยู่ ไปยังขันทั้งนี้นี่เอา นี่ครับถืออยู่สองตัว
ขาวหัวแข็งแล้ว
บาทสองบาทสามแล้วพี่น้องเอาคืออยู่
สองตัว
อ้วนส่วนทางล่างก็เห็นเพิ่นวานอยู่ครับทางเพิ่นนะครับช่วงเลยโค้งไป
แม่น เดี๋ยวให้คุณก่อน ฮะ
ว้าโอ้
นี่เอาหันบ่
เอาถืออยู่
ถืออยู่
ปลาขาว
โอ้หลอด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 
เดี๋ยวตัวหนึ่ง <laughs> อึ๊บโอ้นะครับสองคืน
โอ้มือเศร้านี่สิหลายคนนี้อยู่บาทละสี่ละหาอยู่
โอ้ยมันของยังวะ
ช่วงเสาร์ตี
คิดเดียวแต่มันของยันคิดตึ๊บ
บ่ออก
ลูกแหมันขึ้นบ่ทันกันครับ โอ้ยเบิดปลาละบัด
เบิดป่าแล้วอ่ะ ที่บ่ได้ง่ายมองเขาไง
ง่าย ง่ายลงไปเข้ากัน ไปอีก
ง่ายลงไปย่านใต้
นั่นถือคือเก่าครับ
คืออยู่กัน
โอ้บาทนี้คืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ คนน่ะ คือแล้วคือแล้ว <laughs> ก็ได้เก็บได้บายอยู่บาท 3 บาท4
3 4
4ตัว 4 5ตัวอยู่นี่เจ้านี่ อ๋อ งามอยู่งามอยู่เจ้านี่ สวยสวยสวย
แหคือมัดกันไหม
มีอย่างคือมัดกันดี <laughs> จุ่มกัน
เออ
เนี่ยจุ่มกัน เหลือบ่ล่ะว่า
ยังว่า ถือสมมุบัติ แหของกัน บ่มีหยัง
ปรากฏ
โอ้ยถือปรากฏเลย <laughs> ตัวผักใหญ่เลยพุ่นน่ะ เอาพี่น้องมาเบิ่งนี่ ปลาตัวขนาดแหพันกันได้นี่
อันของ ยังปรากฏในวันกัน
นี่พี่น้องโอ้ตัวผักใหญ่เลยกดเหลืองตัวนี้ <laughs> แหหมานเฮ็ดจังไดก็คือดอก <laughs>
ว่ามันถือจมเดี๋ยวมัน
ของกระถือเสยเนาะ
มันโค้มได้
ลูกแหของกันทั้งเทิงผีกันยังได้อยู่พี่น้อง กด
อยากยำเขานี่ก็อยากยำเขาง่าย
ยังยำเขาเลยเจ้ บ่ทันได้ปิ้งปลาติ
อยากตำคู่กับปิ้งปลา
ให้อยู่ซ้ำกันกันละติ
ไปเคียงกันเนาะ
ไปเคียงกันเนาะ
โอ้หลายอยู่นี่ โอ้ ไปไทยก็ได้ด้วยนี่ นี่พี่น้องก็ได้หลายอยู่ประมาณ4 โล 5 โลได้แล้ว ปุ่น ผู้คนหมานที่สุดที่พอห้องหุ่นพอได้ปลาข้าวเด้ <laughs> ปลาข้าวไง ตรงกลางมันเลยกว่าเหรอพ่อน่ะ
แม่อยู่
เตี้ย ตัวหัวพุ่นบ่ ปลาตัว แสดงว่าโอ้เหลือน้ำเหลือหลายอยู่สัน เอาเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งปลาข้าว
ลักแมนบุญ
เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาเบิ่งเลยทั้งเทิง เอามาเบิ่งตัวเป็นๆมันนั้นเป็นจังไดตัวปลาข้าวดูนี่ <laughs> นี่ของแท้พี่น้อง เดี๋ยวพอเป็นสิยกโซ่ให้เบิ่ง มันปลาข้าวหรือปลาสวายมาเบิ่งซอยกัน <laughs> ตัวคือบ่ตัวพี่น้องนี่ของแท้แล้วพี่น้อง ใส่ประมาณหน่วยสิบ่4 โลอยู่บ่นี่ ใส่นี่นะครับ ปลาข้าวอหย่างนี้พอฮะ เขาเอิ้นปลาข้าวหยัง
ข้าวธรรมดา
ปลาข้าวธรรมดานี่ติ
เอา
เอานี่พี่น้องเอายกถือย่าๆนี่พ่อถือจับ
โอ้ค่อยกับว่าเอา
จับอุ้มจับอุ้มจับอุ้มขึ้น อุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
เอา
อุ้มลงสิดันดันดันขึ้นงามๆให้เห็นงามๆมันมีเงียงบ่ล่ะ
มันจะดิ้นแม่นเนี่ย
ยกมาใกล้ๆให้มันสั้นขึ้น <laughs> นี่พี่น้องโอ้ของแท้เลยพี่น้องเด้อเอา
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับ ไปเบิ่งทางพุ่นว่าสั่นถือคักคือกันไปเฮา ปลากำลังถือพี่น้อง เอาทางนี้
ว่าสิใหญ่บ่
ปลาตัวมาเบิ่งพี่น้องบ่เห็นว่าตัวได้บัตรตัวนี้ เพื่อนน่ะ เฮ้ออะไรมาเถอะเดียวคือมาถือคักแท้ ปลาอีหยังนั่นตัวใหญ่ๆนะครับนั่นก็เอิ้นปลาหยังฮะ นี่แม่นี่แม่ ปลาอีหยัง
เอาไทยบ่
คือเป็นหางแดงๆคือปลาอีหยัง อีไทยติ
ไทยไทย
โอ้ ถือคักอยู่ครับบัตรนี้ เกือบ10พุ่นละนี่บางช่วงแล้วนะครับ เกือบ10อยู่ อันมานว่าแฮนะ
ขาดเลยขาดเลย
อ๋อถืออยู่ครับนี่ บาทนี้มานนะครับ แต่ได้เนี้ยกันสู่ขู่ทุกคนกับพี่น้องประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ได้ ผู้ละประมาณ4-5 โลอยู่ ปุ่นผู้อีฟอพุ่นมันได้ปลาขาวน้ำนะครับ ตัวหนึ่ง ได้หลายกว่าหมู ทางนั้น
น้ำตื้นเหรอพักกันย่างขามรถแล้วยังมา
<laughs> น้ำตื้นแล้วย่างขามรถเตี้ย เนี่ย
มันคือของดีเถอะพ่อ
ของดีใช่ปะ ว่าปลดแท้บ่เบิดนี่หนีแล้วนี่
อ๋อ นี่ครับได้หลายอยู่บาทนี้พุ่นน่ะเต็มสองมือพุ่นเราไป
บ่ยาว
นี่แหละเขาว่าจับปลาสองมือพี่น้อง <laughs> จับปลาสองมือ
ถือว่ากระดุ้งน่ะเศร้าถือแล้วบ่ไม่ถืออยู่
เดี๋ยวเพิ่นก็สิ พักกินข้าวที่เบิ่งส่งบัดเดี๋ยวนี้จักหน่อย
<laughs> ตื่นกล้องว่ะ
นะครับพักกินข้าวกัน นะครับวานแตะเช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ เกือบสิ3 โมงแล้วนะครับ ก็สิพักกินข้าวกินน้ำก่อนว่าซั่น
ม่วงก็โลกกันยังใช่อยู่
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้หลายอยู่นะครับจากที่เบิ่งมื้อเช้านี่ถือดีว่าซั่น แดดแดดมากก็เริ่มห้างแล้วพี่น้อง
หาแล้วครับนี่ไม่ส่ง เริ่มห่างละ โอ้บอยเอ้าถืออยู่ปรากฏ
มีบ่มีบ่ปรากฏอีกแล้วบ่อ๋อเหียปรากฏบ่เหรอ
<laughs>
<laughs> นี่พี่น้องถือดีอยู่ นี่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 สองตัวนะครับ
ปากกันยังอันตราย
เอา ถือว่ากะ พอได้รู้ได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องนี่ครับ
โอ้ยเจ้าหาคำกันจะได้หลายตัวเติบอยู่
ครับ ก็ได้อยู่ได้กินหลายมือพอละ <laughs> นี่ มาสามคนกันมื้อนี้ นะครับท่านี่ พิกัดกับอยู่ทางห้วยมูลครับบ้านดงสวรรค์นะครับ พี่น้อง อำเภอหนองกุงศรีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับห้วยนี้ก็ไหลลงไปทางลำน้ำเปล่าเลยพี่น้อง
โอ้ยบัดนี้สิไปว่านไปไกลโพดหาม
นะครับ ลำน้ำเปล่า
บ้านอยู่ของห่างเท่านั้นอีกละ
เออ อ่านไปไกลแล้วตัวของห่างทั้งนั้นเลยที่
เรียนมองครับมาทางพี่อยู่น้ำกันแล้วบัดนี้ ส่วนทางเครื่องผุนมันวานมาได้บ่พอนี่ทางแคบๆบางอย่าง มันไม่
ได้ยุ่งอยากไม่ไร
เต้
เออมันก็มีอยู่กันนั่นอยู่ไม่มัน
คนบ่เคยวานเนาะมันก็สิยากคือว่า เคยวานเหมือนท่าใดกับท่านั้นคือวานล่ะ
แต่เลยบ่อยากง่ายไปมองนั่นทางนี้ไม่ทางนั่น
ที่ข้านมุดข้านปด
บ่ฮอดเสียขั้นได้ขาดด้วยวานลงบาดแรก
<laughs> โอ้
มุดน้ำตั้งเด้อ
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยว โอ้หนึ่งศพสองศพ
สองศพเตี๋ย อ้าว
มันคือแค่แล้วกันสิบตัว
นี่ครับสองศพประสัน
ศพตัวเนาะ
<laughs> ปลาขาวสวยครับพี่น้องฮะว่าได้เก็บอยู่ บัตรละตัวสองตัวบัตรมันก็เกือบ10นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ แล้วก็ได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่งนะครับคือปลาขาว ตัวเราประมาณน่าจะ4 โลได้นะครับ
ยังโตบ่ขึ้นนิดแท้
จุดจุด คือบ่ดิดๆเราก็สิบ่แม่นอยู่บ่ อ้าวนี่ครับแหหมาแหปลากดคือกันล่ะพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวละ ปลากดโอ้มีแต่ตัวใส่งามๆ
โอ้แม่นอีหลี
ตัวงามตัวสวยนะครับพี่น้อง โอ้ปลากดถือดีเด้อพี่น้องเด้อ กดปลาหนังนะครับถือดีนะครับ3 บาทนี่ก็ต้องมีคนถือ ถือตัวหนึ่ง ปลากดนี่3 บาทนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ แต่พอได้อยู่ได้กินนะครับ ว่านไปเรื่อยๆเพิ่นก็น่าสิว่านพุ่นละฮอดคำพุ่นละมั่งเนาะ
แม่น ไปยิงนี้จะข้ามมาอีก
<laughs> เก็บสะสมไปเรื่อยๆดีว่า
จะมาแต่ไกลแล้วเด้
<laughs> เมียนอยู่ เก็บใส่ถังไปเรื่อยๆละ
แข็งมืด วันนี้แล่นหัวนี่ตลาด
ตอนแรกได้คั่วไปบ่ครับหรืออัดใส่ถังอย่างเดียว
อัดสร้างถังเลย
โอ้อัดวานอย่างเดียว
แม่น ถังเลย
แต่มันฝนมาอีกมันก็จะขึ้นอีกอยู่ดอกนี่แต่จะน้ำมา
แม่น มันบ่เบิ่งง่ายเด้ปกติ
ครับ
คนออกคนสายนำเสย
มันก็มาเรื่อยๆเนาะวานเรื่อยๆ เอ๊บจวดไป มาเบิ่ง
ไปท่านผู้โชคดี
ปาด แตกหอดจอมพี่น้อง เนี่ย9 ศอกแตก11 ศอกพุ่นละนี่ <laughs> แตกคักแตกเนี่ย สารเองบอกครับหรือจังไดเฮีย
เนี่ยต่อเอาต่อเอง
โอ้ต่อเอง โอ้
มาต่อให้
ต่อเองนี่พอเฮา
ลูกหลานน้ำมัน
ซื้อได้มาซื้อผามาเฮามาต่อเองติ
แมน แมน ได้เอ็นเกี่ยวมาต่อ
เอาเป็นเอ็นบ่นั่นผมนึกว่าเป็นได้
แมนเอ็นเด้บ่มันได้เด้
โอ้ <laughs> เอ็นเบิดบ่นี่
เอ็นเกี่ยวเด้นี่ แต่ยอมให้เสื้อ้
โอ ผมเรามันเป็นได้ไหมถ้าอันพื้นไหม โอ้เป็นเอ็นเบิด เป็นแหเอ็น นี่นะครับตัวใหญ่ดีนะปรากฏนะครับพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่ก็ห้อย 7-8 ตัวโลพุ่นละ
นี่ยังบ่คือเม็ดบ่
ตัวใหญ่ดี
โอ้ยเกี่ยวกับปันวันแตกหรอก
บ่ถึงได้บ่พ่อ
บ่มีบ่มี
คือแตกดีอยู่
บ่โทมมัน
<laughs>
เดี๋ยววันมึงจะมาก็คือวันอยู่ดีแน่
เออ กินอะไรแล้วดีนะเตี้ย ไม่คันบ่ว่านใส่หัวโรงเรียนบ่เป็น
ปึ๊บ
แต่ก็วันลงถือปรากฏหน้าเราเนี่ย
ปรากฏหลายเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ปรากฏวันนี้ปรากฏให้เก็บเรื่อยๆอยู่
ซุ่มสิบเบ็ดปรากฏนั่งวะ
ครับ
ซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดเอียงสิบเบ็ดปรากฏนี่คัก
ปรากฏถือดีไหม
หมกอยู่ลงเลย
มันหยัง ลังลงมาบ่ คนกำลังลงมาเสียงรถ
ถือว่า
ของ
เอ้ยของเฮิ่งๆมีหยัง ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
ปลาทั่วกุ้งเลย
ฮะ ถือฮอตโอ้ถือกุ้งดีเนาะ ของมาคือเก่าเนี่ยเฮียโอ้กุ้งฝอยคือมาตัวใหญ่ครับแก
จังว่าแตะย่ำนั่นคือสิคักมาใส่อันนั่นไหม
ตัวใหญ่ดีกุ้งไหม
ไปบัง
พวกนี้มันตัวกุ้งเลย
ยามพุ่นเดือน11 12น้ำมันสิบ่ใสดีปานหยังบ่ฮะ
บ่
บ่ใสคือเก่าติพ่อ
แม่มันเป็นน้ำ
ขุ่นคือเก่าติ โอ้
ใส่กุ้งก็ดิ
เป็นลักษณะจังซี่
น้ำตะฟังอัน
แต่ว่าเลยถนนขึ้นไป
ลงไปวาง
เลยสะพานขึ้นไปทางพุ่นมันเป็นหินเป็นโหดบ่ฮะ
ไจังว่าเด้อบัด
ทางห้วยทาง ถนนไหม
ถามพ่อใหญ่เพิ่น
มีอยู่เป็นบังเป็นหยังคือกัน
เออเป็นว่างเป็นหินไหม
เพราะว่าพ่อใหญ่เราอยู่เขียน
โอ้
ไปมองนึงมันก็สิเป็นสะพานที่หมองกายมาของชาวบ้านน้ำหลังมาจากโน้มด้วย
ครับ
มันเข้ามาหนองหิน
ทางหนองหินเพิ่นก็บ่หาคือกันติฮะ
หา
มีท่าบ่ บ้านหนองหินทาง
มาน้ำกันนี่แหละหนองหินไก่
มาลงมานี่แม่นบ่
เนี่ยคือว่ามัน
ถูกบ่ถูกจักผืนบ่สาวนี่
บ่
มิดอิ่มซิม
กินเลย
โอ้แตกดีแฮะต่อ โอ้คือห่าวแถวนี้ก็สั่ง
พลาดไปบาทนึงแล้ว
หืม
ยังบ่สะดุ้งบ่มีก็ถามมาเด้อ บ่ ว่าบ่เป็นชั่วโมงพุ่นบ่
<laughs>
ไปยังพอ
จวดปะ
นี่ละมันน้อยๆนี่ละ
ปลาขาวนี่ละติ อ้าวถืออยู่พี่น้อง 3-4 ตัวอยู่ โอเคอยู่นี่เริ่มถือแล้ว ฟ้าไปบาทหนึ่งเมื่อหัน <laughs> พุ่นทางพุ่นก็ถือก็พุ่น โอ้ถืออยู่ 2-3 ตัว ทางนี้เป็นจังได
อันนี้คือมีดิมทีมได้สิ
จวดบ่ จวดจวดบ่
โอ้มีอยู่
มีอยู่เอ้า พี่น้องผลงานถือเบิดทั้ง3ผืน ถืออยู่นะครับผม
ตัวสองตัวไปยังเกี่ยวกันยังไข่
ตัว 2 ตัวอยู่ นี่ครับก็พ่อได้อยู่ได้กินนะครับ สำหรับพี่นี่กะ พามาเบิ่งนะครับเป็นว่านแหนะครับอยู่ตั้ง ห้วยมูลนะครับอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวก็รอติดตาม EP ต่อไปครับ EP ต่อไปสิ พาไปเบิ่งอีหยังกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ